เขินทั้งไอจีนางเอกช่องสามลงรูปคู่แฟนไฮโซจากทริปเที่ยวตปท โลกสดใสเป็นสีชมพูฟรุ้งฟริ้งมากๆสำหรับนางเอกสาว แยม-มทิรา ตันติประสุตที่ตอนนี้หัวใจไม่ว่างแล้วมีหนุ่มสุดหล่อไฮโซโบ๊ท ณดลเป็นเจ้าของจองอยู่ทั้งสี่ห้องไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ได้เห็นภาพแวบๆกับการออกทริปแคมปิ้งร่วมกับแต้วและไฮโซนายทริปนั้นอาจจะยังไม่มีภาพคู่ออกมาแบบชัดๆแต่สำหรับทริปทัวร์ตปททริปล่าสุดนี้บอกเลยว่าหวานชัดจัดเต็มกับภาพคู่สุดฟินพร้อมแคปชั่น Connie Love Quote งานนี้เสียงแซวเพียบบอกน่ารักเขินแทนเลยจ้า